สวัสดีค่ะ ChaCha Lim ค่ะ ก็หายหน้าหายตากันไปเลยนะคะ รู้สึกว่าชาเนี่ยไม่ได้ทำวิดีโอตั้งแต่ช่วง น่าจะเป็นช่วงต้นปีแล้วนะคะ คือไม่หลายเดือนแล้วล่ะ น่าจะสัก 2 เดือน 3 เดือนได้แล้วมั้งคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็มีเวลานะคะ ก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอนะคะ เป็น favorite นะคะ ก็คืออยากจะขอรวบยอดเลยแล้วกันนะคะ ในช่วง 2-3 เดือนที่ไม่ได้ทำวิดีโอ favorite เลยนะคะ ก็ วันนี้ชานะคะ ก็จะมารีวิวแชร์นะคะ ว่าในช่วงที่ชาหายไปเนี่ย ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ชาใช้อะไรแล้วรู้สึกว่า มันโปรดปราน มันใช่มากนะคะ แล้วก็นี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็เพิ่งสระผม แล้วก็ขี้เกียจทำผมนะคะ ก็เลยจับรวบๆผมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ก็เป็น 2 ตัวนะ 2 ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นในหมวดของการ ล้างหน้านะคะ ตัวแรกนะคะ ก็คือเจ้า Tea Tree Skin Cleansing Facial Wash นะคะ อันนี้นะคะเป็น สำหรับนะคะ ผิวที่เป็นสิวนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือเป็น Cetaphil Gentle Skin Cleanser for All Skin Type นะคะ 2 ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆคงคุ้นหน้ากันดีนะคะ แต่ก่อนอื่นชาต้องขอเท้าความนิดนึงนะคะว่า ก่อนหน้านี้ชาเนี่ยมีปัญหาผิวมากเลย คือเป็นสิวแบบสิวหนักมาก คือ สาเหตุที่ไม่ได้ทำวิดีโอเพราะว่า หน้าแบบเป็นสิวเห่อะมาแล้วก็คือไม่ค่อยได้แต่งหน้า คือพยายามงดพวก เครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย ชารู้สึกว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ แรกๆเนี่ยมันก็จะแค่เป็นแบบว่าสิวผดๆ มาพอหลังๆเนี่ยมันเริ่มแบบเป็นผดด้วย แล้วก็เป็นสิวหัวดำ สิวอักเสบ แล้วมันก็มีเป็นแบบมันบางจุด แล้วก็แห้งบางจุด แล้วบริเวณที่แห้งนะคะ อย่างช่วงนี้ก็จะลอก พอลอกแล้วก็จะรู้สึกแบบคันๆยิบๆอะค่ะ แล้วบางทีเนี่ย เวลาที่มีสิวอักเสบขึ้นเนี่ย เวลาก่อนมันจะขึ้นเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันขึ้น เพราะว่ามันจะคันๆ ก็แปลกดีนะ ไม่เคยเป็นนะ แบบเวลามีสิวแล้วมันจะคันๆที่สิวอะค่ะ แล้วคือแบบ คือสิว บำรุงยังไงก็พอแห้งไปแล้วนะคะ พอสิวหายไปแล้วตื่นมาเช้าวันใหม่ก็ต้องมีสิวเม็ดใหม่ขึ้นอยู่ดี แล้วช่วงนั้นเนี่ย คือชาใช้อะไรไม่ได้เลย ต่อให้จะเป็นของถูกของแพงแค่ไหน ใช้อะไรแล้วแพ้หมด แพ้ทุกอย่าง แล้วชาก็เลยเข้าไปหาข้อมูลนะคะในอินเทอร์เน็ต ก็ชาเนี่ยไม่แน่ใจแต่มีความรู้สึกว่าสภาพผิวหน้าตัวเองเนี่ยเหมือนการติด เหมือนผิวติดสเตียรอยด์นะคะ ซึ่งชาก็คิดว่า เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ใช้ครีมอะไรที่มันแบบว่าไม่มีอย.หรือว่าไม่มีอะไรแบบ ใช้ครีมอะไรที่น่าเชื่อถือมาตลอดนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อ 3-4 ปีก่อนอาจจะมีการลองสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าเคยอ่านใน รีวิวบางคนนะคะ บางคนเนี่ยคือ เคยใช้ครีมที่มันมีสเตียรอยด์เนี่ย 2-3 ปีมาแล้ว แต่ว่าคิดว่าคงไม่เป็นอะไร แต่พอผ่านมาแล้วบางที พิษมันเพิ่งมาไง ผิวมันเพิ่งแบบคายแบบเหมือนพิษออกมาแล้วมันก็แบบเห่อเลย แล้วคือช่วงนั้นน่ะใช้อะไรไม่ได้เลย ชาก็เลยต้องแบบ คือหยุดการใช้ skincare ทุกอย่าง แล้วก็ เลือกที่มันอ่อนโยนจริงๆที่มาใช้จริงๆได้แค่ไม่กี่ตัวเอง เดี๋ยววิดีโอหน้านะคะ ชาจะมารีวิวนะคะ เล่าประสบการณ์ในช่วงที่ผิวเป็นสิวหนักๆนะคะ เราก็จะมารีวิว skincare ทั้งหมดในช่วงที่ชาเป็นสิวหนักๆเนี่ย ที่ชาใช้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วผิวมันดีขึ้นยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากให้ชาทำนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่าอยากให้เป็นในรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาพูดกันต่อแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ในช่วงที่ชาเป็นสิวหนักๆเนี่ย ชาจะใช้ตัวล้างหน้าน่ะอยู่2ตัวนะคะ ก็คือเจ้าตัวTea Tree Skin Cleansing Facial Wash นะคะ เอามาพูดถึงตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเจลลักษณะสีเขียวนะคะ กลิ่นสังเกตว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะ กลิ่นตัวนี้นะคะ ค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ เป็นกลิ่น Tea Tree นะคะ เวลาเราล้างมันเนี่ยจะให้ความรู้สึกเย็น ชาว่าตัวเนี้ยเหมาะกับคนผิวมัน ชาว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับคนผิวแห้งนะคะ เพราะว่าถ้าใช้กับคนผิวแห้งเนี่ย Tea Tree ความเย็นมันจะเหมือนทำให้ผิวมันแห้งตึงหลังล้างหน้านะคะ ยิ่งถ้าคนผิวแห้งใช้มันจะแห้งเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยเหมาะกับการใช้เวลาที่เรามีสิวแบบช่วงที่หน้าเรามันมากๆ แล้วมีสิวอักเสบเนี่ย ตัวเนี้ยจะเหมาะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ชาเนี่ยผิวหน้าดีขึ้นแล้วนะคะ สิวอักเสบไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ผิวมันเริ่มสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็พอใช้ตัวนี้บางทีมันแห้งบางจุดไง ชาก็เลยไปซื้อตัวใหม่มานะคะ ก็ตัวเนี้ยคนพูดถึงเยอะมากดังมาก แต่ว่าพูดเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ลองนะคะ ก็คือ Cetaphil นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่อนโยนจริงๆนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างอ่อนโยน ไม่มีฟอง ไม่มีกลิ่นใดๆนะคะ คืออ่อนโยนจริงๆ แล้วตัวนี้สามารถล้างเครื่องสำอางได้ แต่เครื่องสำอางแบบ เราแต่งแบบเบาๆ แบบไม่โบ๊ะมากอะ อาจจะล้างได้นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้ทั้งเช้าเย็นเลย แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็จะใช้สลับกับเจ้าตัวนี้ในช่วงกลางคืน คืออยากให้มันใช้ให้มันหมดๆไปนะคะ ตัวนี้คือ คือใช้ได้ทุกสภาพผิว หรือแม้กระทั่งว่าเด็กนะคะ ที่เด็กที่เพิ่งเริ่มโตเป็นสาวโตเป็นหนุ่มแล้วคืออยากจะเริ่มดูแลตัวเองนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้มากแม้กระทั่งผิวบอบบางนะคะ ก็คือตัวนี้จริงๆ work มาก เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ชารีวิวแบบลึกๆนะคะ ก็ลอง คอมเมนต์กันมาดูนะคะ เดี๋ยวไอ้พวกสรรพคุณนะคะ เดี๋ยวชาค่อยเอาไว้พูดถึงวิดีโอหน้าแล้วกันนะคะ แต่จะบอกว่ามันใช้ได้ดีมากนะคะ แล้วก็เวลาหลังล้างหน้าเนี่ย มันไม่ถึงขั้นว่าแบบว่า ยังไงอะ มันไม่เมือก มันไม่มันมากค่ะ คือความที่มันไม่มีฟองเวลาล้าง มันเป็นธรรมดาที่มันจะรู้สึกว่า มันไม่ได้เหมือนล้างไม่เกลี้ยงอะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังโอเคนะ มันก็ยังให้ความรู้สึก สะอาด มันสะอาด แต่อาจจะมีลื่นๆบ้างนะคะ แต่ว่าผิวเนี่ยชุ่มชื่นดีนะคะ แล้วก็ถามว่าเรื่องสิวเนี่ย ช่วยได้ไหม ช่วยได้บ้างนะคะ แต่ต้องใช้ต่อเนื่อง คือมันไม่ไปสร้างความระคายเคืองให้ผิวเราเพิ่มขึ้น ไม่ไปทำให้สิว มันแบบ อักเสบขึ้นนะคะ คือมันช่วยให้ ผิวดูดีขึ้น แล้วก็ให้ปัญหาเนี่ยดูซอฟต์ลงอะนะคะ แต่ไม่ได้ทันตาเห็นนะคะ คือต้องใช้ต่อเนื่องอะนะคะ อย่างตัวนี้ก็คือมันเป็นเวชสำอางอะนะคะ ก็คือ ถือว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ มาถึงตัวถัดมานะคะ ชาจะมาในหมวดในช่วงที่ชาเป็นสิวก่อนแล้วกันนะคะ แต่จริงๆยังมีอีกหลาย product นะคะ แต่ชาเอาตัวที่ชาชอบๆจริงๆเอามารีวิวนะคะ อย่างตัวนี้ก็คือทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ นี่ก็คือ Smooth E นะคะSkin Care Cream นะคะ for Gentle Face and Body Care นะคะ ตัวนี้นะคะ คือปลื้มมาก คือเคยใช้เมื่อวัยรุ่นนานมามากแล้วแหละ แล้วก็เราก็ พอเลิกไปก็หยุดไป แล้วก็ไปลองนู่นลองนี่ แล้วก็ เพิ่งมานึกถึงตอนที่มีปัญหาผิวจริงๆ คือใช้อะไรก็แพ้ แล้วนึกถึงเจ้าตัวนี้เลย คือตัวนี้ก็คือแบบว่า คือทุกคนต้องรู้สรรพคุณอยู่แล้วอะ ชาจะมาพูดถึงผลที่ชาใช้เลยนะคะ ก็คือ ตัวเนี้ยมันช่วยให้หน้า ขาวขึ้นนะ ในความรู้สึกชาคือกระจ่างขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือผิวนุ่ม ผิว ดูดีขึ้นอะ ผิวดูมีน้ำมีนวลดูนุ่มขึ้น แล้วก็จับแล้วรู้เลยว่าไอ้ที่มันแห้งๆ ที่มันแบบดูกร้าน ที่มันแพ้มา มันดูนุ่มขึ้น แล้วก็ ช่วงที่ว่ามันคันเป็นผดเนี่ย ชาจะเป็นช่วงตรงนี้นะคะ มันจะเป็นผดๆ แล้วก็เป็นแห้งๆอะ มันแห้งๆ บอกไม่ถูก แล้วมันจะคันๆ ยิบๆเลย คือมันไม่มีแล้วค่ะ มันดีขึ้น แต่ตอนนี้ที่ชายังมีอยู่ก็คืออาจจะมีสิวอักเสบขึ้น ในช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีบ้างแล้วก็มีสิวผดๆนิดหน่อยนะคะ แล้วตัวเนี้ย แต่ที่ตอนนี้ชาเบื่อที่สุดก็คือพวกจุดด่างดำ ชาเป็นคนมีจุดด่างดำง่ายมากนะคะ คือชาเป็นคนเนี่ยนิสัยเสียชอบแกะชอบเกาเวลามีสิว แล้วก็เลยจะเป็นจุดด่างดำง่ายมากตัวนี้นะคะ สิวก็ช่วยทำให้มันสมานให้มันโอเคขึ้น ให้มันไม่ถึงกับว่าแห้งในทันตาภายในคืน2คืนนะคะ มันก็ดูโอเคขึ้นนะคะ แล้วก็ จุดด่างดำเนี่ยช่วยลดเลือนได้ โอเคทีเดียวนะคะ เรื่องสิวเนี่ยผ่านเลยก็คือเหมือนช่วยให้มัน สมานให้มันดีขึ้น แล้วก็ เรื่องผิวขาวเนี่ยชาว่าช่วยได้ แล้วก็เรื่องจุดด่างดำก็ช่วยได้ แต่ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องรูขุมขนนะ ชารู้สึกว่ามันดู เบลออะค่ะ รูขุมขนมันดูเล็กลง แต่มันไม่ได้แบบสังเกตชัดว่ามันเล็กจริงๆ มันก็ช่วยได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ที่สัมผัสได้ก็คือหน้านุ่ม แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นจริงๆ อันนี้โอเคเลย Smooth E นะคะ แล้วก็มาถึงตัวถัดมานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ ครีมยันฮีนะคะ Whitening Cream ค่ะ ก็คือช่วงนั้นนะชาเนี่ยกลับไปไทยนะคะ แล้วก็ ช่วงนั้นน่ะก็พยายามหาข้อมูล ทั้งไทยทั้งฝรั่งอะนะคะ ว่าช่วงที่เป็นสิวนะใครใช้อะไรดีมั่งนะคะ แล้วก็ชาเห็นคนเนี่ยพูดถึงเจ้าตัวเนี้ยเยอะนะคะ ยันฮี ก็คือจะมีขายตามเซเว่นตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ตหาซื้อง่ายแล้วก็ราคาถูกนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยชากลับไปไทยแล้วเข้าไปในเซเว่นเห็นตัวนี้มีขายแล้วก็ราคาอยู่แค่100กว่าบาทนะคะ น่าจะไม่เกิน200ไม่แน่ใจนะคะ ชาก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ชาจะใช้ควบคู่กับSmooth E นะคะ ชาจะลง Smooth E ก่อน แล้วก็ลงเจ้าตัวนี้ไปนะคะ บางวันก็ใช้ทั้งกลางวันกลางคืน บางวันนะคะ ก็ใช้แต่กลางคืน อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะก็ ชาอาจจะไม่รู้ประสิทธิภาพแบบแน่นอน เพราะว่าใช้ควบคู่กับ Smooth E ไง เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันมีแย่งซีนกันหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่รู้ก็คือไม่แพ้เลย แล้วก็ เนื้อครีมนะคะ พูดถึงเนื้อผลิตภัณฑ์ก่อน เนื้อครีมเกลี่ยง่าย เห็นหลอดเล็กๆอย่างนี้นะคะ ใช้ในปริมาณที่น้อยนะคะ ก็สามารถเกลี่ยได้ทั่วหน้าเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความมันนะคะ แต่ว่าให้ความนุ่มชุ่มชื่น แล้วเวลาใช้เสร็จแล้วรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยนุ่มมาก แล้วก็ เรื่องจุดด่างดำนะคะ ถ้าว่ามันยังแพ้ Smooth E นะ Smooth E เห็นผลกว่านะคะ แต่ว่า ชาก็ถือว่าโอเคนะ ราคาแค่100กว่าบาทนะคะ แล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์โอเค และที่สำคัญคือชาใช้ในช่วงที่ผิวแย่ แต่ว่าไม่รู้สึกแสบเลยนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วแบบรู้สึกว่ามันอ่อนโยนมาก แล้วก็ผิวนุ่มจริงๆ เกลี่ยได้ดีด้วยนะคะ ก็เลยเป็น ใช้แล้วชอบอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันมีทั้ง เขาบอกว่ามันทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะจากกลูตาไทโอนนะคะ และยังมี tranexamic acid มี arbutin ด้วย arbutin ก็คือช่วยให้แบบ ผิวเราดูแบบอ่อนเยาว์นะคะ มีวิตามิน B3 วิตามิน E และสารสกัดจากอะโลเวล่านะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ ดูจาก ส่วนผสมส่วนประกอบนะคะ ค่อนข้างจะคล้ายกับ Smooth E เหมือนกันนะคะ อย่าง Smooth E เนี่ย เดี๋ยว Smooth E นะคะ ก็ ส่วนผสมเขานะคะ ก็จะเป็นจากพวกมีวิตามิน E อะโลเวล่าเหมือนกัน แต่ที่พิเศษนะคะของ Smooth E ก็คือมี Centella Essence นะคะ ก็เหมือนเป็น เขาบอกว่ามันเป็น เดี๋ยวหาข้อมูลก่อน อ๋อ เจอแล้วนะคะ Centella Essence เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นอะไรอะ เป็นพืชชนิดหนึ่งอะนะคะ ที่แพทย์เขาได้ไปค้นพบนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันสามารถช่วยสมานแผล ลดรอยแผลเป็นนะคะ แพทย์ผิวหนังเนี่ย ต่างประเทศนะให้ความยอมรับกันมากนะคะ กับเจ้าส่วนประกอบตัวนี้นะคะ เดี๋ยวข้อมูลลึกๆนะคะ เดี๋ยวชาจะมา ทำรีวิวนะคะ ในวิดีโอหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวถัดมานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อ๋อ ชาลืมตัวนี้ไปนะคะ ก็คือเจ้าโทนเนอร์นะคะ คือชาน่ะเป็นคนติดโทนเนอร์ แต่ช่วงที่ชาน่ะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ชาใช้อะไรอย่างที่บอกไปคือแพ้หมดเลย ชาก็เลยหยุดโทนเนอร์ที่มีอยู่ แล้วก็ลองไปหาตัวใหม่นะคะ แล้วก็ไปเจอเจ้าตัวนี้นะคะ Nuxe ค่ะ Nuxe นี่นะคะ ก็คือเป็นเวชสำอางเช่นกันนะคะ ก็คือเขาค่อนข้าง ใส่ใจนะคะ กับผิวพรรณนะคะ ตัว Nuxe เนี่ย ลายของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถ ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ แม้ผิวแพ้ง่าย เพราะมันเป็นเวชสำอางนะคะ อันนี้นะคะ Nuxe Lotion Tonic นะคะ Gentle Toning Lotion Face Eye Alcohol Free นะคะ With Rose Petal นะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อมันจะเป็นแบบว่าน้ำมันจะเป็นสี เหมือนชาค่ะ ชาแบบ ชา เหมือนพวกชาเขียว ชาอะไรที่ยังไม่ได้ปรุงอะไรทั้งนั้น สีมันค่อนข้าง จะจัดนะคะ แล้วก็ อันนี้ชาใช้หมดแล้วนะคะ เพิ่งจะหมดไปไม่กี่วันนี้เองนะคะ มันก็ กลิ่นค่อนข้างหอมทีเดียวนะคะ แต่ว่า ใช้แล้วแบบดีอะ คือไม่แพ้เลย คือยิ่งเวลาเราผิว คือช่วงนั้นที่ผิวชา มันมีทั้งสิวแล้วมันอักเสบ คือผิวมันแย่จริงๆ มันแย่มากอะ แล้วตัวนี้นะคะ มันเหมือนไปช่วย เอาน้ำเนี่ยไปช่วย สร้างความสมดุลให้กับผิว แล้วก็ไม่รู้สึกแพ้ยิบๆใดๆเลย แล้วก็ ช่วยให้ รูขุมขนเนี่ยมันดูกระชับขึ้น แล้วก็ผิวดูมีน้ำขึ้น แล้วก็ช่วยทำความสะอาดได้ดีนะคะ ตัวนี้คือช่าแนะนำว่าใครที่อยากลองใช้โทนเนอร์แต่เป็นคนแพ้โทนเนอร์นะคะ หรือว่าผิวที่กำลังมีปัญหาแล้วอยากใช้โทนเนอร์นะ อันนี้โอเคเลย จาก Nuxe นะคะ เดี๋ยวเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์สิวนะ เดี๋ยวชาค่อยมาทำวิดีโอหน้าอีกทีนะคะ วันนี้มาพูดถึง favorite ในช่วง 2-3 เดือนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ มาถึงตัวถัดมากันบ้าง นี่แหละค่ะ ของไทยเรานี่เองนะคะ ผงพิเศษตราล่มชูชีพนะคะ อันนี้ชาก็กลับไปไทยก็ไปเอามาหลายแพ็คเลยเช่นกันนะคะ ตัวนี้ชาจะใช้ ผสมน้ำนะคะ แล้วก็แต้มสิวนะคะ คือสิวถ้าแบบมีสิวแบบหัวเหมือนสุกแล้ว หรือสิวแบบอักเสบนะคะ ชาจะบีบออกมาก่อนเลย แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะคะ ผสมน้ำแล้วก็แบบโบ๊ะโบ๊ะหนาๆเลยนะคะ แป้งแบบหนาๆเลย แล้วแบบสิวแห้งคืนเดียวนี่คือสิวแห้งเลยอะ แล้ว คือแห้งแบบเห็นทันตาค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมีแบบพอกต่อเนื่องนะคะ มันก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นนะคะ คือราคาถูกนะคะ แล้วก็ใช้ดีด้วย ตัวนี้นะคะ คือ มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงวัยรุ่นนะ ชาเป็นสิวหนักมาก สิวแบบอักเสบทั่วแก้มเนี่ย มีช่วงแก้มเนี่ย ชาชอบเอาตัวเนี้ยผสมกับน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ อาจจะมีโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ โอ้โห แบบ 2-3 วันนี่คือสิวกลายเป็นคนแบบหน้าใสขึ้นมาทันที ช่วงนั้นไม่ วัยรุ่นนี่ยังไม่ค่อยแบบใส่ใจกับพวกครีมเท่าไหร่นะคะ ก็จะแบบพยายามซื้อของถูกๆ ก็ตัวนี้นี่คือเลิศมาก แล้วก็ราคาถูกนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบช่วงแรกๆที่เราผสมน้ำมะนาวทาไปมันอาจจะมียิบๆนะ เพราะมันจะค่อนข้างกัดอะค่ะ เหมือนกัดสิว กัดความมัน กัดแบคทีเรียเงี้ยค่ะ มันค่อนข้าง แบบแสบๆนิดๆนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะดีขึ้น พอหลังจากนั้นมันก็จะไม่รู้สึกแสบ มันก็จะแบบ ค่อนข้างรู้สึกธรรมดาแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ค่ะ วันนี้พูดเร็วไปหรือเปล่านะคะ ถ้าเร็วไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ กลัววิดีโอมันจะแบบยืดเยื้อไง เพราะชาแบบ สังเกตวิดีโอหลายตัวของชา มันจะทำ ชาตั้งใจจะทำสั้นๆ แต่มันก็ยาวทุกทีนะคะ กลัวเพื่อนๆเบื่อกันนะคะ มาถึงตัวถัดมากันบ้างนะคะ นี่มาที่ตัวนี้กันบ้างดีกว่าของไทยเช่นกันนะคะ อันนี้ Caring นะคะ Collagen เป็น HA Formula นะคะ สำหรับผมเสียที่ผ่านการทำสียืดดัดนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงเห็นผ่านตานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lotus Big C 7 มีขายหมดนะคะ ตัวนี้ชาน่ะใช้มานานมากแล้วตั้งแต่สมัย วัยรุ่นตั้งแต่สมัยแบบว่า ทำงานเองแล้วแบบต้องประหยัดใช้ของแบบว่าที่ดีราคาถูกอะนะคะ งบน้อยๆอะไรเงี้ย ใช้มานานมากแล้วก็ ก็หยุดใช้ไปนานมากเลยนะ หยุดใช้ไปนานมากเลย ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรนะคะ และยิ่งย้ายมาอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะ ก็ยิ่ง หาซื้อไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ประกอบกับช่วงที่กลับไปไทยนะคะ ก็ ไปเจอเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เลยซื้อกลับมานะคะ คือ ความดีของมันนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้คืออย่างที่บอกคือมันถูก รู้สึกว่ากระปุกใหญ่เนี่ยอยู่แค่ เท่าไหร่อะ 99 ไหม อ๋อ หรือว่า น่าจะ100กว่าๆนะคะ น่าจะขึ้นราคาน่าจะ100กว่าๆ แต่ว่าปริมาณคุ้มมาก ชาจะใช้สูตรนี้ตลอดนะคะ สูตรฝาสีเขียวเนี่ยนะคะ สูตรสำหรับผมเสียที่ผ่านการทำสียืดดัดมานะคะ ตัวนี้นะคะเนื้อครีมจะเป็นสีออกเขียวนะคะ แล้วก็เนื้อครีมเข้มข้นมากนะคะ บางตัวราคาถูกๆนี่ครีมเหลวใช่ตัวนี้เข้มข้นมากค่ะ แล้วก็เวลาใช้นะคะใช้ได้ในปริมาณที่น้อยก็ พอกได้ทั่วผมแล้วนะคะ แล้วตัวนี้ความพิเศษของมันก็คือมัน ใช้หมักผมก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นครีมนวดก็ได้ ส่วนมากชาจะซื้อมาเป็นครีมนวดนะคะ ชาไม่ค่อยใช้ครีมนวดมานานมาก แล้วชาจะใช้ตัวเนี้ย หรือพวกที่เป็นทรีทเมนต์ใช้แทนครีมนวดนะคะ ตัวนี้ก็คือ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ ที่แชมป์ผมโลกนะคะ เลือกใช้นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะมีคอลลาเจนเข้มข้น กลิ่นหอมนาน อันนี้ confirm เรื่องกลิ่นหอมนานนี่คือแบบผมหอมทั้งวันเลยนะคะ บำรุงตั้งแต่โคนจรดปลายนะคะ ค่ะมาถึงตัวถัดมานะคะ อันนี้ก็คือ Gillette นะคะ Satin Care นะคะ ตัวนี้นะคะคือเป็นของ Gillette กับ Olay นะคะ เหมือนเขาทำ ผลิตภัณฑ์ร่วมกันนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น เหมือน <laughs> ขอโทษ เป็นเหมือน เป็นครีมสำหรับ shave อะค่ะ เป็นเหมือนวิปครีมนะคะสำหรับ shave พวก ขน ที่เราไม่ต้องการนะคะ ชาจะใช้กับพวกขานะคะ หน้าแข้งอะไรเงี้ยนะคะ เวลามีขนก็จะ shave ไปนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ เวลาบีบออกมานะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีเขียว จะไม่ได้เป็นโฟมนะ จะเป็นสีเขียวแบบข้นมาก แล้วเราก็ถูไปกับขาเขาจะเป็นวิปครีมเลย แล้วก็เวลา ใช้มีดโกนไปเนี่ย แล้วแบบ โกนได้ง่ายมาก แล้วก็ไม่ระคายเคืองนะคะ ไม่บาด แล้วก็เหมือน ผิวหลังการโกนนะคะ ก็ยังมีความชุ่มชื่นอยู่ ยังมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่นะคะ ก็เป็นไอเทมที่ชอบนะคะ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ มาถึงตัวนี้กันบ้างค่ะ กล่องใหญ่เลยนะคะ อันนี้คือเป็นมาสก์นะคะ อันนี้คือ VC บวก C ชาไม่รู้นะคะว่ามันยี่ห้ออะไร แต่มันเป็นเขาบอก VC บวก NC Nano ถ้าใครรู้ว่ามันคือยี่ห้ออะไรก็บอกด้วยค่ะ คือชาได้เป็นของฝากมาจากญี่ปุ่นนะคะ มันเป็นมาสก์วิตามินซีที่เข้มข้นมาก แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นนาโนก็คือมันอนูเล็กมากนะคะ เดี๋ยวชาเปิดให้ดูนะคะ ความพิเศษของมันที่แรกชาแกะมานึกว่ามันจะเป็นแบบเป็นซองเป็นซองแต่จริงๆไม่ใช่ มันมาเป็นแพ็กเกจใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ มันมาใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วในนี้ก็จะมีแผ่นมาร์กนะคะ เหมือนแช่เซรั่มอยู่ในซองนี้นะคะ ซองนี้ก็จะเป็นซิปล็อกนะคะ จะมีเป็นซิปล็อก แล้วก็ในนี้นะคะจะมีด้วยกันอยู่ 30 แผ่นนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า for moist and beautiful bare skin with elasticity นะคะ ตัวนี้นะคะ หลังเวลาช่ามาร์กแล้วเนี่ย พอลอกออกมาเนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันนุ่มชุ่มชื่น แล้วมันรู้สึกว่ามันละเอียดดูสว่างขึ้นนะคะ คือชอบมาก แล้วก็ชาน่ะแนะนำว่าเพื่อนๆที่มีแผ่นมาร์กอย่างนี้นะคะ ก่อนใช้เนี่ยหรือว่าเวลาการเก็บควรเก็บในตู้เย็นนะคะ แล้วเวลาเราเอาออกมาใช้งานเนี่ยความเย็นของแผ่นมาร์กเวลามาร์กไปเนี่ยมันจะช่วยแบบเหมือนกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยทำให้ผิวแบบความเย็นทำให้ผิวมันดูแบบหดตัวเหมือนกระชับรูขุมขนไปในตัวนะคะ ตัวนี้ก็ work มากคือใช้แล้วรู้สึกว่าวิตามินหรือเซรั่มเนี่ยมันเข้าไปในผิวจริงๆ มันซึมไปบำรุงผิวล้ำลึกจริงๆนะคะ ตัวนี้ก็ชอบในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ปริมาณจุใจใช้ไม่รู้เท่าไหร่จะหมดนะคะเนี่ยใหญ่มากนะคะ มีหลายแผ่น มาถึงตัวถัดมานะคะสังเกตที่ผ่านมาจะเป็น skincare ซะส่วนใหญ่นะคะวิดีโอนี้ค่ะอาจจะมีเมคอัพนิดหน่อยนะคะ คือส่วนมากจะเป็น skincare จริงๆ อันนี้ก็คือเป็นแปรงนะคะ Dual Fiber F50 นะคะ จาก Sigma จริงๆตัวนี้ช่ามีมานานมากมากมากจริงๆ คือเป็นแปรงชุดแรกที่ซื้อที่มีเอาไว้เลยนะคะ แต่ว่าที่มีมานานเนี่ย แต่เราก็ยังหาการใช้งานที่ถูกใจไม่ได้ ยังไม่รู้จุดว่ามันใช้กับอะไร คือชาลองหมดแล้ว ใช้เป็น blush on ใช้เป็นแปรงไฮไลท์ คือมันยังไม่ถูกใจจนชามาลองใช้กับแป้งผสมรองพื้นนะคะ รู้สึกว่ามัน work ค่ะ ด้วยความที่มันบาง มันอัดแบบเบาๆนะคะ กระจายอย่างนี้ เวลาเราใช้กับพวกแป้งนะคะ ที่แป้งหนาๆ แป้งที่อัดแข็งๆ หรือพวกแป้งผสมรองพื้นเนี่ย เราวนๆแล้วมาทาหน้านะคะ มันจะได้ลุคที่สวยและไม่โบ๊ะไม่หนาเกินไป อย่างแป้งฝุ่นก็ใช้ได้ดีนะคะ แต่แป้งฝุ่นเนี่ยมันเบาอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราไปใช้กับแป้งอะไรที่มันเบาๆ มันก็ดูเบากันไปใหญ่นะคะ ถ้าแป้งฝุ่นชาจะใช้แป้งที่อัดแน่นๆ เราก็เอามา มา blend ที่หน้านะคะ แต่ถ้าเป็นพวกแป้งหนาๆ แป้งพวกผสมรองพื้นแป้งเค้กอะไรพวกนี้ ชาจะใช้กับแปรงตัวนี้นะคะ ปัดแล้วมันก็ อย่างวันนี้ก็ใช้นะคะ มัน อย่างสมมุติเนี่ยเราลงรองพื้นไปแล้ว แล้วจะลงแป้งผสมรองพื้นอีก มันก็จะดูหนาไป แต่ว่าถ้าจะลง แค่แบบ แป้งบางๆ บางทีหน้าเรามีปัญหา มันก็ปิดไม่มิด มันก็ต้องใช้แป้งผสมรองพื้นทับไปอีกที เพราะฉะนั้นถ้าว่าใช้กับแปรงเนี่ยมันจะช่วยให้เป็นธรรมชาติกว่า ดูไม่หนา ดูไม่โบ๊ะ ดูไม่แก่เกินไปอะนะคะ ชาก็เลยชอบนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นไอเทมที่ชอบตอนนี้นะคะ ที่ชาใช้กับพวกแป้ง อัดแข็งแป้งผสมรองพื้นนะคะ เดี๋ยวมาถึงตัวสุดท้ายกันบ้างแล้วนะคะ สุดท้ายจริงๆเลย อันนี้เพิ่งได้มาไม่นาน กระปุกใหญ่จุใจมากนะคะ ตลับ ใหญ่มาก อันนี้นะคะก็คือจากเกอแรงนะคะ อันนี้คือเทอราคอตตานะคะ อันนี้คือ Sun in the City นะคะ มันเขาบอกว่า Golden Glamour Powder a Sweep of Sunlight นะคะ คือมันเป็นได้ทั้ง bronzer Highlight และชาก็เอามาใช้เป็น Eyeshadow ด้วยนะคะ เห็นสีไหมเอ่ย สีสวยมากนะคะ กระจกบานใหญ่เวอร์นะคะ ใช้ ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวชาจะสวอชสีให้ดู เป็นไงคะ สีแบบ คลีโอพัตรามาก สีสวยมากอะค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยมาก แล้วพอ blend ไปนะคะ blend ไปคุณจะแบบเหมือนเป็นคนแบบผิวแทน glow แบบสุขภาพดี และตัวนี้นะคะ pigment มันจัดมาก คือใช้เป็นอายแชโดว์ก็แบบก็สวยอะค่ะ ไหมคะ สวยมาก ตัวนี้ชอบมาก วันนี้ชาก็ใช้อยู่นะคะ ชาใช้เป็นไฮไลท์นะคะ ช่วงนี้ชาจะชอบปัดไฮไลท์ก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วย blush on นะคะ ชารู้สึกว่ามันละมุนกว่า มันดูกลมกล่อมกว่า มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ อันนี้สวยมาก ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ favorite นะคะ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ น่าจะตั้งแต่ ไม่แน่ใจว่า ตั้งแต่เดือนธันวามกราหรือเปล่าที่ชาไม่ได้ทำวิดีโอของใช้แล้วชอบเลยนะคะ ก็ขอรวบยอดเลยทีเดียวนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงชอบคงเป็นประโยชน์กับใครได้บ้างนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนเลยที่ติดตามชมกัน แล้วก็คอยสนับสนุนกันมานะคะ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ติชม คอมเมนต์ได้นะคะ อยากให้ชาทำวิดีโออะไร หรืออยากจะแนะนำ หรือว่าใครมี ไอเทมผลิตภัณฑ์อะไรดีๆ อยากจะแนะนำก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามวิดีโอหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย